สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่ GWM Iconic รามอินทรานะฮะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทดลองขับตัวแท้งห้าร้อย นี่ต้องบอกว่าเป็น Full Size เอส ยู วี ที่แบบว่าน่าสนใจทีเดียวนะ กับราคา สอง ล้านต้นๆนะฮะสำหรับตัวนี้จะมีเรื่องราวเป็นยังไงวันนี้ผมพาไปชมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นเราไปชมรถคันจริงกันเลยครับ เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ GWM Iconic รามอินทรานะฮะวันนี้ผมมารับรถทดสอบที่นี่นะ แล้วก็เราจะไปชมกันว่ารถคันนี้เนี่ยมีฟีเจอร์อะไรกันบ้างนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยผมมีทางน้องซึ่งเรียกว่าเป็น ไอ แอม เขานะที่เขามีข้อมูลที่ค่อนข้างปึกกว่าผม ซึ่งผมก็พอรู้แหละ แต่อยากให้มันลึกมากกว่านี้ให้คุณผู้ชมได้รู้นะฮะว่าตัวแทงห้าร้อยเนี่ยมีสเปคเป็นยังไงบ้างอ่า ให้น้องแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับผม I am Boss นะครับ จาก Great Wall Motor Iconic รามอินทราครับผม
นี่อยู่ใกล้บ้านผมเลยสาขานี้
ครับ
<laughs> ออกมาไม่ไกลนะฮะวันนี้ผมจะเอาแท้งห้าร้อยไปทดลอง
ครับผม
รีวิวนะว่ามัน feeling มันเป็นยังไง เพราะมันเป็น full size เอส ยู วี ที่น่าสนใจมาก
ครับ
นะครับในราคา สอง ล้านต้นๆ เรามาไล่เรียงกันดีกว่าครับว่าสเปคเป็นยังไงสำหรับภายนอกเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
ใช่ ภายนอกคันนี้นะครับอ่าแท้งเนี่ยจะเป็นรถเรียกว่าพรีเมียมออฟโรด เอส ยู วี นะครับสำหรับแท้งห้าร้อยก็จะเป็นรถ
อืม ครับ
เจ็ด ที่นั่งนะครับเป็น
อือฮึ
เอส ยู วี ขนาดใหญ่เลย มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี
อือฮึ
นะครับก็จะมีสีขาว สีดำ
อือฮึ
สีเทานะครับ แล้วก็สีที่โชว์อยู่เนี่ยจะเป็นสีพิเศษ หรือว่าเรียกว่าสี Crystal Grey
โอ้โห
นะฮะ
นี่ผมเห็นภายนอกนะไอ้ด้านหน้านะ
ครับผม
กับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมไซส์ใหญ่เลย
ครับ
มันดูเป็นสไตล์อเมริกันมากเลยนะ
ใช่ครับก็ยิ่งเรียกว่าได้ความหรูด้วย
อ่า
แล้วก็ดูดุดันด้วยครับสำหรับรุ่นนี้
ครับ เนาะดูแบบ แล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี เวอร์ชันนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
อ่า แอล อี ดี เวอร์ชันนี้ก็จะมีเรียกว่าระบบ Intelligent ครบเลยนะฮะก็จะมีทั้งระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติอ่าเปิดปิดไฟต่ำ
อือฮึ
อัตโนมัติอะไรเงี้ยฮะ
Light Cornering
มีเหมือนกันครับ
โอ้โห อ่ะ เรามาดูกันด้านข้างกันดีกว่ากับ
ครับผม
เอส ยู วี ที่มันใหญ่จริงๆอันนี้ รวมถึงล้อด้วยก็ใหญ่เช่นเดียวกันนะฮะ
ใหญ่เหมือนกันครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับซีรีส์ยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับผม
เท่ากันทั้งสี่ล้อไหม
เท่ากันทั้งสี่ล้อเลยครับผม
โอ้โห เป็นรถอะไรนะ เป็นรถ four wheel drive ซึ่งใช้ยางไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับรวมถึงตัวนี้ที่มันเป็น
ใช่ครับ
ผมว่ามันเป็นออปชันที่น่าสนใจมากกับบันไดไฟฟ้าอ่า
ครับ ใช่ครับ บันไดของคันนี้ก็
ครับ
เวลาเปิดประตูนะครับ เวลาเปิดปิดเนี่ยบันไดเขาก็จะมีการเปิดปิดให้อัตโนมัตินะครับ แบบนี้เลย
อืมลองดูเลยดีกว่าไหม เป็นยังไงอ่า
นี่ครับผม ก็จะทำให้
อันนี้มันออกมาแล้ว เปิดประตูก็ออกเลย
ใช่ครับ
อ่า
มันก็จะทำให้ขึ้นลงได้สะดวกขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็ปิดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะพับเก็บเข้าไปอัตโนมัติเลย
เดี๋ยวผม อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดู ลองพับ ลองปิดดู เดี๋ยวผมลองดีกว่าผมน้ำหนัก ร้อยเจ็ด โลนะลองขึ้นดูว่ามันมีความยวบยาบของตัวบันไดหรือเปล่านะครับ อ่ะมันมีที่จับด้วยนะนี่เวลาขึ้นนะฮะ โอ้แข็งแรงครับ สำหรับใครที่คิดว่าไม่แข็งแรงนะฮะต้องบอกว่ามันแข็งแรงจริงๆนะกับตัวบันไดไฟฟ้าอันนี้ รวมถึงมันมี option ที่ ไม่ต้องให้มันเปิดออกมาก็ได้ใช่ไหมเราสามารถปิดได้ใช่ไหมฮะ
ปิดได้เหมือนกันครับผมก็สำหรับคันนี้สามารถตั้งค่าได้เกือบทั้งหมดเลยของทั้งคันนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ อือฮึ โอ้มี command ตัวนี้ด้วย ผมชอบมากเลยว่ามันแบบดูมีความ tough ในตัวแต่มันมีความหรูด้วยนะ ใช่ไหมฮะกับดีไซน์ของ
ครับผม
ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะที่ครอบล้อตามสไตล์รถ
ครับผม
ออฟโรดใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันดูมีความพรีเมียมนะฮะจากตัว เขาเรียกว่าอะไรโครเมียมตรงนี้ รวมถึงมีตัวนี่มีกล้องด้วยเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็
ก็มีกล้องซ่อนอยู่ตรงอ่าเรียกว่าฝาครอบยางอะไหล่
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆมีรอบคันเลยนะครับทั้ง
ครับ
ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเป็นกล้องรอบคันเลยครับ
อืม ก็เป็นสามร้อยหกสิบ องศา
ใช่ครับ
แล้วก็ดีไซน์ของไฟท้าย ผมบอกเลยครับ มันคือแบบสไตล์ เอส ยู วี Premium นะ แม้เป็นแนวตรงลงมาแล้วก็เป็น แอล อี ดี นะครับ นี่ ส่วนนี้ ห้าร้อย เอช อี วี ก็แปลว่ามันเป็นไฮบริดนั่นเอง แล้วก็ในส่วนประตูนะฮะ อันนี้เป็นประตูที่แบบ ถ้าเรียกกันภาษาบ้านๆเราก็บอกประตูแบบตู้กับข้าวหรือตู้เย็น
ใช่ครับ
นะก็เปิดโดยการที่กดปุ่มนี้เบาๆนะฮะ แล้วก็เปิดมันออกมาอ่าข้อดีของการเปิดแบบนี้คืออะไรครับ ที่ไม่เปิดขึ้นด้านบน
อ่า ถ้าสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าการเปิดขึ้นบางทีถ้าเจอที่ที่มันแบบ
ครับ อ๋อ เป็นรถออฟโรดนะบางทีแบบ
ใช่ใช่
เจอท้ายสูงเงี้ย แล้วถ้าเปิดจากข้างบนอีก แล้วตอนปิดจะปิดยังไงดีฮะ
ก็ ถูกต้องครับผม
<laughs> เปิดด้านข้างง่ายกว่าอ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ
เอออย่างนี้น่าจะง่ายกว่าใช่ครับ
เป็นแบบดูดด้วย soft close นี่ไฮโซหรูหราเบอร์ใหญ่นะฮะ ตรงนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ใส่ป้ายทะเบียนครับผมที่ติดป้ายทะเบียน
อ๋อ อ๋อ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นวินอ๋อไม่ใช่เป็นที่ติดป้ายทะเบียนเนาะ
<laughs> ใช่ครับผม
นะฮะอ่า มาดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่าว่าความใหญ่โตของมันเป็นยังไงบ้าง
ด้านท้ายก็ พับเบาะเรียกว่าผู้โดยสารตอนตอนหลังนะครับก็พับเป็นไฟฟ้าด้วยทั้งสองด้านเลย
ครับ ลองหน่อยไหมฮะว่าเป็นยังไงอ่าเอ้ยแต่ก่อนที่จะลองผมว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถล็อกได้ด้วยป่ะ
ได้ครับผม ล็อกได้ครับ
ไหนลองโชว์หน่อยสิฮะมันล็อกแบบไหนฮะ
ก็ อ่าเวลาล็อกนะฮะก็นี่ครับบิดแค่นี้ก็สามารถก็ล็อกเลย
โอ้มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
นะฮะ ใช่ครับก็คือบิดบิดปุ๊บอันนี้คือล็อกนะฮะอันนี้คือปลดล็อกนะจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงบริเวณนี้ด้วยครับ
อ่าไม่ต้องไปดึงแกนอะไรให้มันยุ่งยากเนาะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าเราเราไปดูตัวตัวเบาะแถวสามดีกว่า
สำหรับเบาะนะครับก็สามารถพับได้จากตรงด้านบริเวณนี้เลยมีทั้งฝั่งซ้ายและขวา นะครับเราก็สามารถกดอันนี้เพื่อพับขึ้นหรือว่ากดนี้เพื่อพับลงนะครับได้ทั้งสองด้านเลย
แล้วก็นี่นะครับที่ใส่ของด้านหลังที่บอกว่า ยาวไปถึงนู่นเลยก็สำหรับคนที่แบบว่ามีอุปกรณ์ในการเขาเรียกแคมปิ้งอะไรก็สามารถเสียบไปตรงนี้ได้นะ
ใช่ครับก็มีความลึกพอสมควรนะฮะสามารถใส่ลงไปได้เลยไม่ต้องกลัวหลุดออกมา
นะ อ่า อืมแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นปลั๊กไฟแบบ เอ ซี เป็นปลั๊กสามตาเลยว่างั้นเถอะสามารถเชื่อมต่อกับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่ครบครันมาที่สเปคของขุมพลังกันบ้างดีกว่าสำหรับตัว
ครับผม
Tank ห้าร้อย เอช อี วี คันนี้แน่นอนเห็นสีส้มๆอย่างนี้ต้องมีมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่แน่นอนใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ครับผม คันนี้ก็เรียกว่าเป็นเครื่องเบนซินนะครับระบบไฮบริดเบนซิน
ครับ
สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับก็มีทั้งเครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยทำกำลังรวมรวมกันเนี่ยสูงสุดอยู่ที่
อือหือ
สามร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ
มันแยกไหมครับสำหรับเครื่องยนต์กับมอเตอร์สมรรถนะเป็นยังไง
แยกด้วยครับผมก็กำลังรวม
ครับ
สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดแยกจริงๆเนี่ย
ครับ
กำลังของเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับส่วนเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่
อือหือ
หนึ่งร้อยหก แรงม้า
เฉพาะเครื่องยนต์อย่างเดียวนี้ก็ถือว่าแรงเลยนะ
แรงครับ สองร้อยสี่สิบสี่
เครื่องยนต์
แรงม้า
เออเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เบนซินเทอร์โบปั่นกำลังให้ถึง สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดานะอ่ะเรามาดูกันที่ระบบเกียร์มากดีกว่าว่าตัวนี้เป็นเกียร์แบบไหน
ครับคันนี้นะครับก็เป็นเรียกว่าระบบเกียร์ไฟฟ้านะครับ เก้า สปีดครับผม
มากันถึง เก้า speed เดียวก็จากชุดเกียร์ที่อยู่ตรงคอนโซลนะดีไซน์ดีมากๆนะฮะก็แน่นอนรถสมัยนี้ของทางค่าย Great Wall ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วล่ะมันเป็นเกียร์ที่ทันสมัยแล้วก็เขาเรียกอะไรมันฉลาด
ใช่ครับ ครับ
นะก็อยู่ในแทงห้าร้อยเช่นเดียวกันนะช่วงล่างล่ะคันนี้ช่วงล่างแบบไหนบ้าง
ช่วงล่างนะครับด้านหน้าเนี่ยเรียกว่าช่วงล่างแบบ Double Cross Arm นะครับส่วนด้านหลังจะเป็นระบบ
อือหือ
Multi Link ครับผมเป็น Multi Link แท้ด้วย
สำหรับโหมดการขับมันมีถึง สิบเอ็ด โหมด
ใช่ครับผมก็จะแบ่งเป็น
อ่า
On Road กับ Off Road นะฮะก็
ครับ
On Road สี่ On Road Off Road เจ็ด
อือหือ
นะครับในโหมด On Road เนี่ยก็จะมีโหมดปกติโหมดสปอร์ตโหมดประหยัดแล้วก็โหมดอัตโนมัตินะครับส่วน
ครับ อืม
Off Road เนี่ยจะมีทั้ง พื้นโคลนพื้นทรายโหมดหิน
อืม
มีโหมดหิมะนะฮะมี
อือหือ
โฟร์ High มี โฟร์ Low ด้วยแล้วก็โหมดผู้เชี่ยวชาญครับผม
อืม อืมอันหนึ่งที่ผมอยากสัมผัสและอยากทดลองขับก็คือโหมดของ Tank Turn
Tank Turn
อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้วงเลี้ยวของเจ้าแทงห้าร้อยซึ่งเป็นรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ครับ
มันจะแคบลง
ใช่ครับผมก็
อ่าด้วยวิธีการ
อาอารมณ์เหมือนใช้ จุดเรียกว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นแกนนะเพื่อล็อกล้อหนึ่งเพื่อให้เป็นแกนหมุนเพื่อให้รถเนี่ย
ครับ อืม
กลับในที่แคบลงไปได้อีก
อ่า ก็คือมันจะไปจับเอ่อล้อหลังด้านใน
ใช่ครับผม
เบรกจะไปจับล้อหลังด้านในนะให้มันให้มันฝืดนะครับมันก็ทำให้วงเลี้ยวเนี่ยมันค่อนข้างแคบลง
แต่เบรกล้อหนึ่ง ใช่
นะซึ่งมีการวัดไหมว่ามันแคบลงกว่าเดิมยังไงบ้างเป็นรัศมีวงเลี้ยว
อ่า รัศมีวงเลี้ยวเนี่ยแคบลงไปได้ประมาณ เมตรถึงสองเมตรครับผม
อือหือก็ถือว่าโอเคเลยนะกับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะก็สามารถทั้งเอ่อถอยในซอกในซอยได้ง่ายขึ้นรวมถึงเวลาใช้งานแบบออฟโรดนะฮะซึ่งบางทีมุมเลี้ยวมันต้องแคบมากๆนะฮะก็ใช้ระบบนี้เข้าไปช่วยก็ทำให้มันสามารถเลี้ยวบนเส้นทางที่ถูกจำกัดได้อย่างดีเลยทีเดียว
ใช่ครับ
มาดูกันเรื่องดีไซน์ดีกว่านะครับ ตั้งแต่พวงมาลัยนะครับที่เป็นหนังแท้ เบาะนั่งก็เป็นหนังที่ผิวสัมผัสดี นั่งแล้วนุ่มนวลมาก
ครับ เป็นเบาะของ Nappa เลย
อ่าเป็นหนัง Nappa นะฮะ แล้วก็
ครับผม
trim การตกแต่งก็เป็นลายไม้นะ แล้วก็มีเรื่องของโครเมียม ซึ่งไม่ใช่โครเมียมแบบเงา เป็นแบบด้าน ซึ่งลดการสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมชอบมากครับคุณผู้ชมกับนาฬิกาตรงกลางนะ ที่ต้องบอกว่าดีไซน์มันเหมือนรถแบบเขาเรียกอะไรอะรถสไตล์ยุโรปที่มันเป็นรถหรูๆเนาะ
ใช่ คลาสสิกนิดนึงครับผม
อ่าคลาสสิกแล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่เลยทีเดียว
หน้าจอก็หน้าจอสัมผัสนะครับขนาดก็อยู่ที่
อือหือ
สิบสี่จุดหก นิ้ว
อืม
นะครับ ส่วนหน้าจอแสดงผลฝั่งคนขับนะครับก็
ครับ
สิบสองจุดสาม นิ้วเลยครับผม
อืมและที่สำคัญพวงมาลัยมี paddle shift ให้ด้วยนะฮะ อ่า ก็สำหรับใครที่ชอบ feeling การขับแบบสนุกสนาน ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็command ต่างๆนี่เขาก็จะเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการควบคุมเรื่องแอร์เรื่องอะไรก็อยู่ตรงนี้นะ ส่วนการควบคุมเรื่องการขับขี่ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด
ใช่ครับผม นะครับ แล้วก็นี่ครับ ไฮไลท์ก็คือ Tank Turn
อือหือ
ก็สามารถกดได้ในระหว่างที่เราใช้โหมด R Follow
ครับ
นะครับ ใช้ Follow แล้วก็ใช้ระบบ Off Road Cruise Control คู่กันไปพอเราเปิด
ครับ
Tank Turn เนี่ย หักพวงมาลัยสุดปุ๊บ เขาจะเริ่มใช้ระบบเลย
ก็เป็นฟังก์ชันที่ตัวแทงห้าร้อยเขาให้มาเต็มๆเนาะ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องของพวงมาลัยผมยังพูดไม่จบเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้ผมขึ้นมาเนี่ยผมปรับพวงมาลัยโทษนะฮะไฟฟ้านะครับนี่ไม่ใช่คันโยกทั่วๆไปนะฮะแม่มันก็จะเป็นพรีเมียม เอส ยู วี ได้ยังไง รวมถึงเรื่องของหลังคาด้วย
ครับผม
ที่เป็นแบบนี้เรียกแบบซันรูฟหรือ moonroof ครับ
เป็น Sunroof ครับผมเป็น
อ่า
Panoramic Sunroof นะฮะก็มีเปิดได้ทั้งสองด้านทั้งม่านบังแดด
นะครับ
แล้วก็ฝั่งของ Sunroof เลยนะฮะ
อ่า อ่ะลองดูเป็น
อ่ะ
one touch ไหมโอ้โห one touch เอา
แล้วก็
ง่ายดาย
สั่งการด้วยเสียงนะฮะ สามารถสั่งได้หมดเลยคันนี้
อือฮึ ใช้ wording ว่าอะไรครับ
สวัสดีแท้งครับ
สวัสดีแทงอ่า
นี่ฮะก็สั่งการด้วยเสียงเนี่ยเขาจะมีแยกทั้งสองด้านเลยนะครับแยกเป็นผู้สั่งอย่างเช่น
ครับ
ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนเรียกนะครับ
ครับ
wording เนี่ยจะขึ้นมาทางนี้
อ๋อ
เขาจะจับเสียงของผม คือไม่ว่าฝั่งคนขับสั่งอะไรเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่ไม่ฟังแล้ว
อืมเขาก็จะดื้อไม่ฟังผมว่างั้น
นะ ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ก็เดี๋ยวผมลองสาธิตการใช้งานคร่าวๆนะครับของตัวสั่งการด้วยเสียงอย่างเช่นพูดว่าสวัสดีแท้งนะขึ้นมาทางนี้
ได้ครับ
เปิดซันรูฟนี่ครับ
อืม
เขาก็จะเปิด
อ่า
ขึ้นมาให้แบบนี้เลย
ในโหมดของการขับออฟโรดนะฮะ ในตัวของแท้งห้าร้อยเนี่ย ยังมีเรื่องของเรื่องขององศาล้อที่มาโชว์บนหน้าจอนี้ด้วย ใช่ไหมฮะ อย่างเช่นเราหมุนล้อเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะมีองศาของล้อที่เลี้ยวให้เราดูว่ากี่องศา
ใช่ครับ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยบางทีเราเข้าไปอยู่ในเส้นทางออฟโรดเนี่ยบางทีเราหลงพวงมาลัย ไม่รู้ว่าพวงมาลัยเราหมุนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้ก็มีการช่วยนะฮะ และอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ก็คือเรื่องของโหมดลุยน้ำ เจ้าแท้งห้าร้อยนี่นอกจากเป็นรถที่เป็น เอส ยู วี ที่เป็นทรงทรงสูงแล้วนะครับ ในการที่ลุยเส้นทางออฟโรดหรือว่าจริงๆไม่ต้องออฟโรดหรอก ลุยเส้นทางปกติธรรมดากับกรุงเทพที่น้ำท่วมบ่อยๆเนี่ย
<laughs> น้ำท่วมบ้านเรานะ
ก็จะมีโหมดของการวัดระดับน้ำให้ด้วยนะ ซึ่งความสูงของระดับน้ำที่แท้งห้าร้อยเนี่ยสามารถรองรับได้ในประมาณกี่เมตรครับ
ตามสเปคนะครับตามสเปคเนี่ยอยู่ที่
ครับ
แปดสิบ เซนครับผม
แปดสิบเซนอ๋อ
ใช่ครับ อันนี้คือตามสเปค แต่ถ้าลุยจริงๆ ผมว่าอาจจะเกินขึ้นไปได้มากกว่านั้นนิดหน่อยครับผม
อืม นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมาตรวัดนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าลุยสักประมาณ แปดสิบ เซนเนี่ย ก็อย่าให้มันเกินกว่านั้นเลย ผมก็เชื่อว่ารถมันก็ไม่ได้อยากให้เราลุยขนาดนั้นหรอก แต่ว่าโอเค ถ้ามันจำเป็นจริงๆ ก็อาจจะไปให้ถึงนี่ เก้าสิบ เซน ซึ่งเขามีมาตรวัด ซึ่ง เก้าสิบ เซนนี้ก็คือมันก็ระดับยางเลยนะ แล้วก็อยู่ประมาณใต้ไฟหน้า
ใช่
ซึ่งก็ผมว่ามันสูงไป ก็มีโหมดตัวนี้มาก็ต้องถือว่าเหมาะทีเดียวกับกรุงเทพมหานครบ้านเรานะฮะ นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะที่ติดตั้งมาให้ในแทงห้าร้อย ซึ่งต้องบอกว่ารถ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่อย่างนี้ ไม่มีกล้องขับลำบาก นะถ้าคนไม่แบบไม่คล่องจริงๆนะ และยุคนี้เนี่ยผมบอกเลยฮะว่า กล้องเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเราชินกับมันไปแล้ว รถทุกคันก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เกือบทั้งหมดแหละสำหรับรถยุคใหม่นะ คันนี้ก็มีเช่นเดียวกัน อ่ะลองไปดู นี่นะครับก็ เป็น ความคมชัดของจอนะ ซึ่งแบ่งเป็นสอง สองจอให้เราดูด้วยนะ เป็นภาพรวมนะครับ แล้วก็เป็นภาพที่เราต้องการให้เห็นนะอ่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น ระบบมุมมองผู้พิชิต
มุมมองผู้พิชิตครับผม
อ่าชื่อเขาเท่มาก <laughs> ก็สามารถมองเห็นด้านล่างได้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็น สิ่งอำนวยสะดวกสำหรับแท้งห้าร้อยที่ติดตั้งมาให้นะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในแท้งห้าร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะเป็นช่วงรีวิวทดลองขับกันนะฮะ เราก็ปล่อยน้องบอสเขาไปขายรถอยู่ที่โชว์รูมก่อนนะ นี่ผมขอมาทดสอบเดี่ยวเลยว่า feeling ของเจ้า แท้งห้าร้อยคันนี้จะเป็นยังไงนะครับอ่ะก่อนอื่นผมขออนุญาตตั้งโหมดการขับก่อนดีกว่าว่า ผมจะใช้โหมดเป็นออโต้นะ ซึ่งให้รถเนี่ยเขาเป็นคน คิดเองว่าจะขับด้วยลักษณะรูปแบบอย่างไร ให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของผู้ขับขี่แล้วก็ท้องถนนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเปิดเบาะนวดด้วย นี่มีเบาะนวดที่คนขับด้วยนะฮะ ซึ่งในโปรแกรมของการนวดที่เขามีหลากหลายมากนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะฮะ เพราะว่าเฉพาะเบาะคนขับเนี่ยวิธีการนวดเนี่ยเขามีหลากหลายมากอ่ะผมเปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับว่าการนวดเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะฮะสำหรับเบาะคนขับนะฮะ ถ้าเราเข้าไปที่ประเภทการนวดนะฮะ ดูเลยครับ มีถึงแปดรูปแบบนะ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตเข้ามาที่หน้าของเรื่องของเอ่ออัตราการสิ้นเปลืองละกันนะครับโอเคเราออกเดินทางกันดีกว่าครับด้วยโหมดออโต้นะฮะ นี่ครับ ต้องบอกว่า feeling การขับเนี่ยมันเป็นสไตล์รถ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่เลยนะ เป็น full size เลยนะครับ แล้วก็ feeling ของตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์ที่เป็นแบบไฮบริดนะครับ ผสมระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เทอร์โบ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย ซึ่งให้แรงม้าถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ย แบกตัวถังที่ใหญ่ขนาดนี้ได้แบบสบายๆเลยนะฮะ แต่จุดหนึ่งที่ผมสัมผัสได้คือเรื่องของเสียงที่เข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ย ทั้งตัวของเสียงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เสียงของ เอ่อพื้นถนนที่เข้ามาห้องโดยสารเนี่ย ต้องบอกว่าการเก็บเสียงอาจจะยังไม่ได้แบบ perfect มากนัก ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังต้องบอกว่า ค่อนข้าง Exclusive เลยทีเดียวนะสำหรับตัวแทงห้าร้อยนี้นะครับ เพราะว่าเขามีแอร์หลังมาให้พร้อมสามารถปรับ อุณหภูมิแล้วก็ปรับ ค่าต่างๆอย่างได้ครบถ้วนนะ ก็ที่สำคัญในส่วนของเอ่อ ที่ปรับเบาะด้านหน้านะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้คนขับมาช่วยปรับให้ หรือว่าต้องลงจากรถ เพื่อจะไปปรับ ตำแหน่งเบาะนั่งด้านหน้านะสำหรับ คนที่นั่งด้านหลังนะครับ เพราะว่าเขามีปุ่มปรับด้านข้างเบาะมาให้ ซึ่งตรงนี้ก็สะดวกสบายนะเหมาะกับผู้บริหารเลยทีเดียวนะครับ feeling ของระบบเกียร์นะครับที่เป็นเกียร์อัตโนมัติไฟฟ้าแบบเก้า speed นะ ก็นุ่มนวลนะครับ โอเคเลยทีเดียวนะไม่ไม่รู้สึกถึงความกระชากในการเปลี่ยนเกียร์แต่ละช่วงเกียร์นะครับ มาในส่วนของช่วงล่างนะครับ ซึ่งเป็นระบบช่วงล่างแบบอิสระ ทั้งสี่ล้อนะครับ feeling เนี่ยก่อนที่ผมจะขึ้นมาขับเนี่ย ดูจากทรงแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นรถ เอส ยู วี ที่ค่อนข้าง จะเป็นสไตล์นุ่มๆ ตัวถังโคลงๆนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่พอมาลองขับแล้วเนี่ยต้องบอกว่า feeling มันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดเลยนะครับ เพราะว่า ความรู้สึกมันค่อนข้างที่จะเป็นแบบรถ สปอร์ตซะด้วยซ้ำไปนะครับ อาจจะมีความรู้สึกแข็งกระด้างสักนิดนึงด้วยนะ feeling ที่คิดว่ามันจะนุ่มนวลเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะที่เป็นสไตล์แบบ เมารถง่ายนะ ขึ้นรถโคลงๆแล้วเมารถเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เป็น feeling นั้นก็จะค่อนข้างแบบ แน่นๆ แข็งๆหน่อยนะครับ สำหรับเรื่องของที่นั่งนะ ในตัวแทงห้าร้อยนี้เป็นรูปแบบสไตล์เจ็ดที่นั่งนะครับ ซึ่งมีสามแถวนั่งนะ ก็ แถวนั่งหน้าเนี่ยเป็นสองแถวอยู่แล้ว เป็นเป็นสองที่นั่งอยู่แล้ว ก็คือคนขับแล้วก็คนนั่งด้านซ้ายนะครับ แถวที่สองเนี่ยเป็นสามที่นั่งนะครับ แล้วก็แถวที่สามเนี่ยเป็นสองที่นั่งนะฮะ ซึ่งแถวที่สองและแถวที่สามเนี่ยสามารถปรับพับเรียบได้เลยนะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็สามารถที่จะขนของไซส์ใหญ่ๆได้แบบสบายนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนมาที่โหมดสปอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ มาลองกันดูว่า feeling ของ โหมดนี้เขาเป็นยังไงนะครับอ่ะ เรามาลอง torque กันสักหน่อยดีกว่า ต้องบอกว่า feeling ของ ความแรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ จี๊ดจ๊าดซะจนแบบหลังติดเบาะมากนักนะ แต่ว่า มันก็มีความดึงในระดับของมันอยู่ แรงม้าระดับ สามร้อยห้าสิบ แรงม้านี่กระชาก body size ใหญ่ขนาดนี้ได้แบบสบายๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ปรูดปราด อย่างที่ หลายคนอาจจะตั้งใจไว้นะว่า โอ้โห เป็นไฮบริดที่แบบ ตัวเลขแรงม้าสูงถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ย มันจะ ให้อัตราเร่งที่ รุนแรง แต่บอกเลยว่าในส่วนของแทงห้าร้อยนั้นเป็นสไตล์แบบ ต้องบอกว่าเป็นแบบสุขุมนุ่มลึกนะฮะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของตัวเลขการสิ้นเปลืองน้ำมันกันบ้างดีกว่านะครับ กับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะ ซึ่งผมลองขับแบบใช้งานในชีวิตประจำวันดูนะ ความเร็วปกติที่ใช้งานก็ตามกฎหมายกำหนด มีช่วงบางช่วงที่รถหนาแน่นบ้างนะครับ ก็ ตัวเลขออกมาเนี่ย ผมถือว่า ก็เอาเรื่องอยู่นะ กับการสิ้นเปลืองน้ำมัน ขนาดนี้ แต่ด้วยตัวรถที่มันค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ จะว่ารับได้ก็รับได้ ตัวเลขก็อยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ประมาณนี้แล้วแต่การขับนะ แต่ถ้าเผื่อสมมุติว่าใครที่แบบว่าขับแบบสไตล์ประหยัดประหยัดหน่อย ผมว่าคันนี้เนี่ยทำได้ถึง สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ แต่นั้นก็อาจจะต้องเท้าเนียนๆ ขับสบายๆ ชิลๆ ใช้ความเร็วไม่ได้มากนักนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขที่สามารถทำได้ประมาณนั้นนะ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมอยู่วิ่งอยู่ประมาณเนี้ยเก้าปลายๆ สิบต้นๆ อยู่ประมาณนี้ ก็เป็นข้อมูลที่เอามาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็จะพามาลองในส่วนของออฟโรดบ้างนะครับ อาจจะเป็นเส้นทางไม่ได้แบบ โหดมากนัก แต่ว่าให้เห็นว่าเจ้าแทงห้าร้อยเนี่ยเขามีระบบซึ่งทำให้สามารถช่วยขับทางออฟโรดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ โดยเฉพาะเรื่องกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ซึ่งเขาจะมีโหมดซึ่งแบบว่าเขาเรียกว่าโหมดผู้พิชิตนะ ก็จะทำให้เห็น เรื่องของ พื้น พื้น track พื้นถนน ที่บางทีเราขับออฟโรดเนี่ยมองไม่เห็นพื้นด้านล่างว่าเป็นอะไรนะครับ บางทีมันเชิดหัวขึ้นไปอะไรเงี้ย เจ้า ระบบหรือว่ากล้องตัวโหมดผู้พิชิตเนี่ยมันสามารถทำให้เรา เห็นเส้นทางด้านหน้าได้ โดยการที่มัน ประเมินจากภาพจากกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็เอามาแปลงเป็นภาพให้เห็นแบบเหมือน top view ลงไป ก็ถือว่าเป็นโหมดที่ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของแทงห้าร้อยคันนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมเข้าโหมด Tank Turn แล้วนะ ลองมาดูนะครับว่าผมเลี้ยวองศาเดิมเลยนะครับ วงเลี้ยวมันจะไปได้แคบกว่าเดิมขนาดไหนนะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะ ความรู้สึกมันเหมือนมีอะไรมาเบรกที่ล้อหลังด้านในนะครับเหมือนถึงว่าตอนนี้ผมเลี้ยวขวาอยู่นะครับ ก็จะมีมาจับเบรกที่ล้อหลังด้านขวานะครับอ่าอ่ะเรามาดูนะครับ มันจะมีรอยล้อนะว่าจากการที่ใช้ฟังก์ชัน Tank Turn นะครับ ฟีเจอร์ Tank Turn กับไม่ใช้เป็นยังไง อันนี้คือรอบที่ผมไม่ได้ใช้ Tank Turn นะ นี่ก็จะรัศมีวงเลี้ยวประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือรอยล้อเดิมนะครับ ที่ผมใช้ Tank Turn นะ รัศมีวงเลี้ยวมันก็จะแคบกว่านะครับ ก็อยู่ประมาณสัก ผมว่าประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็นี่เป็นรอย นี่ผมเหยียบให้ดูแล้วกันนะ จะเห็นรอยอยู่เนาะ อ่า ก็คือมุมองศาในการเลี้ยวก็จะประมาณนี้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่อยู่ในแท้งห้าร้อยนะ ซึ่งทำให้เจ้า เอ่อ เอส ยู วี คันนี้เนี่ย สามารถใช้งานในรูปแบบของออฟโรดได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับเอาละครับ วันนี้เรามาสรุปปิดท้ายในรูปแบบของออฟโรดสักนิดหนึ่งนะครับ กับเจ้าแทงห้าร้อย คันนี้เลยนะ วันนี้ผมได้ลองทั้งออนโรดแล้วก็ออฟโรด แต่ส่วนของออฟโรดเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็มาให้ได้รู้ถึงฟังก์ชันที่เขามีให้แล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของดีไซน์ เรื่องของลูกเล่น ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ย ภายในแทงห้าร้อยเนี่ย ในตัว Ultra เนี่ยนะฮะ ต้องถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะ ดีไซน์ก็สวยงามอย่างที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยก็เลือกใช้วัสดุอย่างดีเลยนะครับ ออปชันก็มีให้ใช้แบบทุ่มๆเลยนะ รวมถึงโหมดการขับขี่ก็มีเยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น on road ที่มีถึง สี่ โหมด off road ถึง เจ็ด โหมดนะครับ จะขับด้วยรูปแบบไหนเขามีให้หมดเลยนะครับ ในส่วนของการทดลองแบบ on road นะครับ ต้องบอกว่าผมขอแบ่งเป็นอย่างนี้ก่อนเรื่องของเรื่องของขุมพลังนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดในรูปแบบของเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งให้พละกำลังถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ดูตัวเลขอาจจะสูงนะ แต่พอทดลองขับนะครับ กับรถสไตล์นี้ซึ่งเป็นรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ก็ต้องถือว่าพละกำลังมีให้ใช้แบบเพียงพอ แต่ก็ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้ปูดปาร์ตสไตล์แบบ เอส ยู วี ที่มันขุมกำลังดุดันอะไรประมาณนั้นนะ ก็มีให้ใช้งานเพียงพอ แต่ก็ไม่ได้ปรูดปราดมากนักนะครับ เอาละครับ มาสรุปกันดีกว่าสำหรับคันนี้นะ กับราคาค่าตัวที่เขาเปิดไว้ที่ สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าเป็น เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ที่น่าสนใจกับราคาขนาดนี้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยรถไซส์นี้เนี่ยหาราคานี้ไม่ได้นะฮะ ต้องซื้อเกือบ สี่ ล้านบาทกันเลยทีเดียว มีมาให้ใช้ในราคาขนาดนี้ สำหรับใครที่ชอบรถไซส์นี้ก็ลองมองแทงห้าร้อยไว้ครับ